ถึงแล้วจ้าที่ร้านวิเดวิชั่นค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์
เจ้าของร้านกันนะคะ
เจ้าของร้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอ่าหวัดดีหวัดดีหวัดดีเด็ก
มาขอสัม มาขอสัมภาษณ์ร้านวิเดวิชั่นหน่อยได้ไหมคะ
ๆอ๋อได้ได้ได้
วันนี้ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับกลยุทธ์การขายเกี่ยวกับธุรกิจของหน่อยนะคะ ของร้านหน่อย
อ๋อได้เอาไปทำเกี่ยวกับรายงานที่โรงเรียนเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ได้
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
แรงบันดาลใจในการเปิดร้านครั้งนี้คืออะไรคะ
แรงบันดาลใจในการเปิดร้านเหรอแรงบันดาลใจจะตอบว่าไงดีอ่ะมันมันมาทางสายเลือดอยู่แล้วเพราะมาพ่อแม่เปิดร้านขายแว่นตาอยู่แล้วอ่า
เปิดร้าน ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบเอ็ดปี
เดือนในแต่ละเดือนเสียค่าที่ยังไงคะแบบ
เดือนหนึ่งเหรอก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ตกประมาณ มีกลยุทธ์การขายอย่างไรคะ
อ๋อ ก็จะต้องมีจัดโปรโมชั่นต่อเนื่องอ่ามีแบบว่าลดลดเปอร์เซ็นต์ ถ้าบางเดือนก็สลับกันก็มีแถมเลนส์ให้ฟรี หรือบางเดือนก็กรอบฟรีอ่าแล้วก็แถม accessory ฟรี ความหมายก็คือมีพวกกล่องมีผ้าเช็ดผ้า anti-fog อะไรพวกนี้ให้ลูกค้า
แล้วมีวิธีการมัดใจลูกค้าอย่างไรคะ
มัดใจลูกค้าเหรอ ก็อย่างเช่นว่าเวลาที่ลูกค้ามาก็ให้ความจริงใจอืมไม่ไม่ไม่ต้องไปเสนอของแพงๆให้ลูกค้าให้ลูกค้าตัดสินใจเอง
ลูกค้าเป็นประเภทไหนคะขาประจำหรือว่าขาจร
อ๋อถ้าที่นี่เปิดร้านมานานเนาะ21 ปีแล้วเวลาที่เป็นลูกค้าประจำอะมีส่วนเยอะประมาณสัก80ถึง85เปอร์เซ็นต์ส่วนขาจรเนี่ยก็น่าจะ search ร้าน มาจากร้าน Media Vision เนี่ย จากพวกพันทิป .com หรือว่าเข้ามา search ใน Google ว่าร้านแว่นแถวรามคำแหงที่ไหนตัดแว่นดีเขาก็จะวิ่งเข้ามาหาเรา เพราะว่าโลกตอนนี้มันเป็นโลกโซเชียลละอ่ามันจะไม่ต้องมานั่งอาศัยหน้าร้านหน้าหน้าอาศัยหน้าร้านอย่างเดียวเนี่ยมันไม่รอดละ
แล้วก็มีวิธีการคิดราคาให้ลูกค้ายอมรับอย่างไรคะ
ก็ปกติแล้วร้านเนี่ยตั้งแต่เปิดร้านปีที่หนึ่งเลยยันถึงปีที่ยี่สิบเอ็ดก็ลดแบรนด์เนมอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์โดยปกติอยู่แล้ว
ยอดขายในช่วงปกติกับช่วงโควิดครับ
อ่า
มีแบบแตกต่างกัน
เยอะ ถ้าช่วงปกติอ่ะลูกลูกค้าเนี่ยเขาก็มาเต็มร้อยอยู่แล้วพอช่วงโควิดมันก็ต้อง drop ลงไปครึ่งครึ่งอยู่แล้วเพราะว่าจะอยู่ในช่วงของ work from home เพราะว่าห้างอ่ะปิดเข้าใจไหมช่วงโควิดเราก็เอาพวก contact lens พวกอะไรอย่างเงี้ยเอากลับไปที่บ้านแล้วก็ไป work from home แล้วก็ใช้วิธีการส่งส่งส่งไปรษณีย์ส่งเคอรี่ส่งไปตามบ้านเขาอืมและยอดขายมันก็เลยก็ต้องตกลงบ้างห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้ว แล้วช่วงโควิดอะครับรับมือกับมันยังไง
ช่วงโควิดเหรอ รับมือก็คือโดยปกติแล้วห้างอ่ะปิด พอห้างปิดทีนี้อ่ะเราก็ใช้วิธีออนไลน์ สั่งตัดแว่นออนไลน์ จากเดิมที่ลูกค้าเคยเคยมีค่าสายตาเท่าไหร่ ถ้าไม่ชัดเราก็สามารถ up ขึ้นไปที่จุด 0.25 ค่าสายตาบวกเข้าไปอีก 0.25 ก็คือประมาณว่า 1 step แล้วก็ขนพวกคอนแทคเลนส์พวกเนี้ยเวลา work from home อ่ะก็ส่งไปรษณีย์เอา แว่นตาก็ส่งให้ถึงบ้านเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการฆ่าเชื้อโรค แล้วถึงจะถึงมือลูกค้าก็คือมีถ่ายคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดู วิธีการรับมือกับโควิดเนาะ
แล้วของม้ามีสินค้าประเภทไหนบ้าง
มีแว่นตา แว่นกันแดด คอนแทคเลนส์ใสและสี
และมียี่ห้อไหนที่แบบที่แบบอยากแนะนำไหมครับ
อยากแนะนำหมอโดยปกติแล้วในวัยรุ่นเราอะเนาะก็จะแบรนด์เนมก็จะเป็น Ray-Ban เนาะรีวายนะหรือว่าแบรนด์ไหนก็ตามที่ที่ดาราเป็นพรีเซนเตอร์ อย่างแบบว่ายาย่าก็ยี่ห้อโบลองอ่าหรือว่าจะเป็นน้องก้าวก็เป็นยี่ห้อโพลารอยด์อย่างเงี้ยเราจะขายออกเร็ว ถ้ามีพรีเซนเตอร์เป็นดารา
สุดท้ายนะครับก็อยากให้มาม่าเนี่ยฝากร้านนะครับช่องทางการติดต่อสถานที่ตั้งนะครับ ก็มาม่าก็ฝากร้านได้เลยครับ
ได้อยู่ในเดอะมอลล์นะคะ อยู่ในเดอะมอลล์ก็เดอะมอลล์รามคำแหง คนรุ่นใหม่ๆจะชอบเลยไปมอลล์บางกะปิ แต่ขอย้ำว่าเดอะมอลล์รามคำแหงเนาะแล้วก็อยู่ชั้นสองอย่าหลงชั้นกันนะคะ ลูกค้าส่วนมากจะหลงไปชั้นนับชั้น G เป็นชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยเท่ากับประมาณชั้นสามอ่ะอ่าแล้วก็อยู่ในเพจก็จะเป็น Media Vision แว่นตาและคอนแทคเลนส์เข้าไป search หาในใน Google ก็ได้นะ ว่าตัดแว่นที่ไหนดีแถวรามคำแหง ร้าน Media Vision ก็จะขึ้น ให้ให้ให้เห็นอันดับหนึ่งต้นๆน่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณมานะคะที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ ยินดียินดี ได้ได้ได้
โอเคค่ะ
มีงานครั้งหน้าก็มาได้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าหวัดดีหวัดดี โชคดีโชคดี
สวัสดีค่ะ
เอ อโชคดี โชคดี
ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ ติดตามได้ที่เพจมีเดวิชั่นคอนแทคเลนส์และแว่นตานะคะ